มอเตอร์ไซค์ของ LUYUAN นะครับโมเป็นกล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนไมค์ไป เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับนี่ตัว ของโวทอยโดยตรงนะมันก็แสดงผล ตั้งแต่โวลต์ความเร็วนะครับแล้วก็ผลเกียร์แล้วก็เปอร์เซ็นต์การบิดนะโอ้ครบทุกอย่างเลยฟังก์ชันนะครับแบตเตอรี่เนี่ย ทำแบบถอดได้นะถอดไว้ตรงนี้นะครับเปิดได้ฝาตรงนี้ก็คือขันน็อตสองฝาก็ถอดหิ้วได้นะครับแต่ว่า รายละเอียดของรถคันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ไปเยอะมากครับเพราะว่าจริงๆผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับตอนนี้ก็คือเราใส่กับล้อเดิมๆนะครับกล่องเป็น อี เอ็ม ห้าสิบ นะ ห้าสิบ แล้วก็ล้อเดิมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นี่ถอดไปตะกั่วกดออกเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมนะครับเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับที่เศษเซลล์ที่ผมใช้อยู่นะครับก็ ความเร็วผมก็คาดคาดเอาไว้สักประมาณเจ็ดสิบกว่าๆไม่ได้หวังเยอะนะเพราะมันเป็นทรงมอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้อเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นล้อใหม่เราจะใช้ล้อเดิมอยู่นะครับส่วนเอาตัวอีกคันนึง จะเป็นรถตัว เอ็กซ์ สาม นะครับของ FUYU นะครับตัวนี้ก็วันนั้น คลิปที่แล้วมันมีปัญหาก็คือที่มือบิดคันเร่งเห็นไหมนี่ผมเปลี่ยนมือบิดใหม่ มือบิดคันเร่งตอนก่อนตอนแรกที่ก่อนที่เราทำนี่คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเกียร์เกียร์ไม่เปลี่ยนนี่ตอนนี้คือเราบิดแล้วเสียงเปลี่ยน ผมบิดให้ดูเกียร์หนึ่งนะครับ เสียงหนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สาม ว้าลมแรงเลยคราวนี้นี่คือเกียร์เปลี่ยนแล้ว อาจจะตอนนั้นที่ไม่เปลี่ยนเป็นเพราะว่ามือคันเร่งเนี่ยบางยี่ห้อนะครับสายกาวมันไปรวมกันกับตัวสายเมนหลักนะครับถ้าไฟ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยเวลาเราโมมันไม่ส่งผลกระทบอะไรแต่ว่าถ้าเกิดอ่าเป็นตัว เจ็ดสิบสอง โวลต์หรืออะไรก็ตามกล่องบางรุ่นเนี่ยสายกาวมันใช้รวมกันไม่ได้นะอันนี้ผมเจอเคยเจอปัญหาหลายตัวแล้วแล้วตอนนี้คือรถแปลกๆจะเข้ามาทำที่ผมผมก็เลยแบบเออบางตัวเขาเจอบางตัวไม่เจอถ้าบางตัวเจอเนี่ยผมก็ได้บอกอ่าเพื่อนๆด้วยว่าเออตัวนี้ มือเร่งอาจจะต้องเปลี่ยนนะถ้าไม่เปลี่ยนบางทีรถมันจะเร่งไม่สุดหรือบางคนโมไปแล้วเออพี่ทำไมรถมันเร่งได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นที่มือเร่งเป็นไปได้เป็นหลายคนแล้วนะไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับอันนี้บอกไปก่อนนะครับส่วนตัว LUYUAN ผมไม่ได้เปลี่ยนคันเร่งนะครับตัว LUYUAN นี่คือก็เกียร์สามตบลงนี่ครับมีเกียร์สามเกียร์สี่ก็คือกดกดตัวนี้แช่จะเป็นเกียร์สี่นะครับแต่ว่าคือเอาไว้ตอนเราสปอร์ตก็พอตอนเรียกความเร็วสูงถ้าเกิดเราใช้งานปกติก็ไม่ต้องกดนะครับแบตเตอรี่ผมยังชาร์จไม่เต็มหรอกจริงๆชาร์จเต็มมันก็ประมาณแปดสิบแปดโวลต์ตอนนี้มันอยู่แปดสิบหกกว่าแปดสิบเจ็ดนะครับโอเค พี่เสือเหมือนเดิมนะครับผู้ขี่วันนี้นะฮะเอ้ย วันนี้พี่เสือก็พร้อมนะเมื่อวานขี่ chopper หล่อเลยนะผมไปลองขับต่อนี่แบบ เอาละโอเค นะครับ ขี่ LUYUAN ก่อนนะ LUYUAN นี่ มีกองเชียร์ด้วยนี่กองเชียร์ งา <laughs> เดินหนีโอเคนะครับ ค่อยๆขับครับวันนี้ โพเพล อ่า รถจะแบบขี่ในกรุงเทพครับไม่ได้ อ่า modify อะไรเพิ่มให้มันแรงมากนัก คือผมเน้น ผมเน้นใช้งานพูดง่ายๆผมเน้นใช้งาน คือลูกค้าอยู่ตามหอนะครับก็คือไม่สามารถชาร์จแบตข้างล่างได้คือไม่ได้ชาร์จแบตกับตัวรถนะครับก็เลยต้องอ่าทำการชาร์จแบตแบบ ถอดปลั๊กเข้าออกแบบ swap ขึ้นมานะแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องให้ปลั๊กเขาเพิ่มนะเพราะว่าบางทีปลั๊ก ปลั๊กเนี่ยเราเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆมันจะหลวมนี่ผมกำลังจะหาวิธีหาปลั๊กที่มันแบบว่าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆได้นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้ามันกินกระแสค่อนข้างเยอะถ้าถอดปลั๊กบ่อยๆเนี่ย ปลั๊กมันหลวมแน่นอนนะครับอันนี้หลวมแน่นอนผมบอกเลยว่าผมเจอ บ่อยมากนะครับบางทีลูกค้าเนี่ยถอดปลั๊กประมาณสัก ร้อยถึงสองร้อยรอบเริ่มมีแล้วมีอาการหลวมแล้วแต่ว่าปลั๊กตัวที่เราใช้เนี่ยเป็นอ่า ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แปด ที เอ็กซ์ เก้า อะไรเงี้ยคือว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องปลั๊ก หลวมเท่าไหร่นะครับปกติก็คือหลวมรถค่อนข้างเยอะครับ คนก็คงมองว่าเอออะไรเนี่ย กล้องจับความเร็วหรือเปล่าโอ้วันนี้รถเยอะจริง อาจจะใกล้เวลาที่แบบว่าคนเลิกงานไงรถเลยเยอะ มาแล้ว โอ้ โอ้ไม่ธรรมดา ทางนี้เสียงอย่างนี้ก็ ด้วยตานะเจ็ดสิบห้าครับประมาณ น่าจะได้เจ็ดสิบห้าคิดว่า ด้วยผ่านตานะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดนะ เพราะว่าเสียงเสียงค่อนข้างเงียบอาจจะเป็นเพราะว่ายางตัวLUYUANเนี่ย ยางเขา จะดีกว่า นะครับอย่างตัวFUYUเนี่ยที่ผมเจอปัญหาก็คือ ยางตัวเนี้ยที่ให้มาเนี่ยมันใหญ่เกินไป นะครับเนี่ยยางตัวนี้มันใหญ่เกินไปเดี๋ยวดูนะ ผมจะดูใหญ่เกินไปแล้วเป็นยังไงเห็นตรงซุ้มล้อนี่ป่ะ เห็นตรงซุ้มล้อนี่ไหมเห็นไหมมันมันมันแทบจะเฉียดกันเลยเนี่ย มันแทบจะเบียดตรงซุ้มล้อเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีช่องทางแค่นิดเดียวเองผมก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยเขาเขาเขาได้เทสหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมลองดูแล้วมันก็ไม่ถึงกับเบียดแต่มันใกล้เคียงถ้าเกิดรถมันมีการสะดุดล้มหรือสะดุดเอียงโช้คไปข้างนึงเนี่ยโอเค ยางเบียดแน่นอนน่าจะจริงๆแล้วอยากจะให้ใช้ยางสักสองห้าศูนย์สำหรับรถตัวนี้นะครับอ้าวพี่เสือมาแล้ว อ่าไปดูความเร็วพี่เสือกัน สวยนะผมว่ารถตัวนี้เป็นมอไซค์ที่แบบ ไม่ค่อยมีออกมาขายแล้วก็ทรงมันแบบสวยมาก โอ้ทรงสวยสวยสวยมาเท่าไหร่
ไม่ได้มองหลังเลย
เหรอ
เนี่ยมันตีหน้า
อะไรตีหน้าอ๋อไอ้นั่นตีหน้า เดี๋ยวว่าโกรธอะดิ รถมันโกรธ อ่ะขอชมที ขอชมทีเท่าไหร่ครับ อ่าวันนี้แสงจะเยอะไปหน่อย อุ้ย เฮ้ย แปดสิบหก นี่นี่กะว่าสักประมาณเจ็ดสิบฝ่าเฮ้ยแปดสิบแปด อุ้ย ทำไมวิ่งอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวขอชมล้อก่อน เอาเลยสิล้อไม่ร้อนด้วย อ๋อแต่จริงๆแล้วล้อตัวLUYUANเนี่ยเขาถือว่าล้อเป็นอันดับต้นๆของล้อเลยนะแต่ผมดูโครงสร้างแล้วก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะมันค่อนข้างใหญ่แต่ว่ากลับกลายว่าล้อตัวLUYUANเนี่ยรถหลายๆคันเนี่ยที่ใส่ล้อLUYUANใช้ดีหมด นะครับค่อนข้าง แบบไม่ค่อยมีปัญหานะเรื่องอุณหภูมินะครับเรื่องกินพลังงานก็ไม่กินด้วยผมขี่รถเดิมๆเนี่ยยอมรับว่าไม่ต้องแต่งมันก็ไกลมากเลยนะห้าสิบกิโลแบบ ชิวๆนะครับ เอ้าไปลองเดี๋ยว ลองอีกคันครับเดี๋ยวขอเซฟตัวนี้ก่อน อุ้ยเก้าสิบหกเลยอะวิ่งว่ะ อ่ะสำหรับตัว FuYu นะ เอ็กซ์ สาม เดี๋ยวไปลองกันนะครับก็อันนี้เป็นกล่องโวทอย เอ็ม ห้าสุดไอห้าสิบแม่ห้าสุดแล้วก็แบตเตอรี่เจ็ดสิบสองนะครับเป็นตัวสิบห้าแอมป์ที่ผมวันเมื่อวานนะ test แล้วไม่โอเควิ่งประมาณหกสิบเองนะครับเป็นที่มือบิดเดี๋ยววันนี้จะลองดูว่าจะหายไหมเกียร์สามรู้ใช่ไหมทางไหน อ่า อันนี้คือ จะปัญหาเรื่องยางเดียวแต่ยางใหญ่ก็ขี่ดีแต่ปัญหานิดนึงผมว่ายางมันใกล้ซุ้มบังโกลไปหน่อย ถ้ามันห่างซุ้มบังโกลมากกว่านี้นี่มันมันจะ work มากครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ชอบจริง นะถึงเวลายกล้อนี่ขยันจริง นะครับ ต้องชอบจริงๆนะรถ อันนี้เป็น อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับถ้าถามว่าห้าสิบกับแปดสิบที่คนถามผมประจำ อันไหนวิ่งกว่ากันพี่อันไหนวิ่งกว่ากันพี่ผมตอบทุกครั้งเลยที่ผมตอบนะครับ ก็คือพูดตรงๆยังไงผมก็จะเลือก อี เอ็ม ห้าสิบ มากกว่าถ้าถ้าเกิดเอาถ้าเกิดเรามาถึงจุดนี้แล้วแต่ถ้าเราแค่เล่นพื้นฐานอะ เข้ามาเล่นใหม่ๆให้ใช้เจ็ดสองแปดศูนย์ก่อนครับเพราะว่ากล่องพวกนี้มันมันสามารถมีช่องทางสำหรับเรียนรู้เรื่องระบบเรื่องอะไรเรื่องอะไรได้อีกนะครับ แหมรถออกมาคันหนึ่งเสียดายจริงๆฮะ มาแล้วมาแล้ว ความเร็วก็น่าจะประมาณ แปดสิบ นิดๆนะครับอาจจะแปดสิบห้าได้อยู่ สำหรับรถตัวนี้นะครับ โอ้ย น่าจะเกินแปดสิบห้าว่ะ แต่รถตัวนี้มันหนักนะเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้ย อาจจะเกินแปดสิบห้านะผมคิดว่านะเพราะว่ามันแรงมันวิ่ง วิ่งมากเลยอะ วิ่งมากเลยนะวิ่งกว่าที่ผมเคยเห็นนะ สำหรับรถตัวนี้นะโอ้ยดึงยาวเกินเดี๋ยวต้องเบรกไม่อยู่นะ น่าจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ ถ้าเบรกไม่อยู่ก็น่าจะเป็นเสือสิ้นลาย <laughs> ดับอนาถเด็กชายเสือประมาณนั้นเออคิดว่าอยู่คิดว่าอยู่ อ่าวนกลับมาแล้วครับ วนกลับมาแล้ว นี่เรากลับมาที่ LUYUAN ต่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมผมผมมีอยู่แล้วคันหนึ่งสีขาวแต่ตอนนี้ ผมก็อยากได้สีอื่นเหมือนกันนะครับสำหรับตัว LUYUAN นะก็คิดว่าถ้าเกิดผมหา คันอื่นได้สีอื่นได้แปลกๆผมก็อยากจะซื้อรถ LUYUAN นะพอดูแล้ว มัน LUYUAN LUYUAN โทษทีมันดูแล้วรถมันโครงสร้างมันค่อนข้างแข็งแรง นะครับแล้วก็ไม่ไม่แลจะไม่พังง่าย อาบน้ำให้มันล้างนะครับหรือว่าจะโดนฝนอะไรผมว่ามันถึกนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบว่ามีปัญหาเรื่อง เปียกน้ำเปียกฝนนะครับโอ้ ยังไง แน่ไอ้ท่านี้กูกะยกล้อชัวร์ ดูรู้เลยเนี่ย งออ้ออ้องอโอ้ชอบจริง โอ้โหโอ้โหลอยสวยเว้ยลอยอุ้ยยาวยาวยาว <laughs> ยาวยาว แค่บิดนะไม่ได้ดึง กระตุกกระตุก มีกองเชียร์อยู่ด้านข้างนะกองเชียร์คือวันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ อีกหน่อยเราต้องหาที่ไปเล่นเองแล้วมั้ง เออยกสวยว่ะ แรมแรมแรม ว้ามาดูกัน มาเช็คทีเลสเรตติ้งคันนี้หน่อยเท่าไหร่มองมองว่า
ไม่ได้มองครับ หมอบอย่างเดียว
นี่ หมอบอย่างเดียวไว้ดูกัน stop นะ ผมว่าแปดสิบฝ่ายเยอะอยู่ อุ้ย
เก้าสิบสอง
มันไม่ใช่แล้วเก้าสิบสองนี่ถือว่าเป็นคันแรกนะ เป็นคันแรกนะครับ เอ็กซ์ สาม เนี่ยเป็นเพราะเปลี่ยนคันเร่งเมื่อวานวิ่งหกสิบ
โครงดีโครงดี
เออโคมดีไหม
โครงตัวเดียวอะคันขาวคันเขียวอะ
เออคันเขียวคล้ายๆFUYUนี่ยอมรับโครงมันเบาเหมือนกันแต่โครงสร้างมันค่อนข้างดีนะครับโอ้โหเก้าสิบสองอ่ะเหลือเชื่อว่ะ คันนี้ก็แปดสิบหกเนี่ยกล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ ทั้งคู่แกะกล่องให้ดูนะเดี๋ยวจะว่าเราไม่ได้ว่าเราเป็นกล่องอื่นนะ ทำไมรถคันอื่นอยากให้ได้เก้าสิบมันไม่ถึงง่ายๆสักทีวะทำไมรถอย่างนี้ถึงเก้าสิบเอาถึงเก้าสิบเอาเราก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ อ่าขอโชว์นี่กล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ติดตั้งสบายมากเลยนะครับ นะแบตเตอรี่เจ็ดสิบสองนะอันนี้เป็นตัวแบตสิบห้าแอมป์รุ่นสุดท้ายแล้วโอเค ครับผมแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอ้ my god เก้าสิบ แปดสิบฟากับเก้าสิบเลย รถแม่บ้านจะเร็วยันไปไหนเนี่ย